มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เห็นใจเจ้าหน้าที่ ภาพหลังกักตัวครบ ขโมยข้าวของพัง จิตสำนึกอยู่ที่ไหน กลายเป็นประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตกำลังวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักอยู่บนโลกออนไลน์ในขณะนี้นะคะ ภายหลังสมาชิกผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้เผย เรื่องราวสุดช้ำของสถานที่กักตัวสำหรับผู้ที่เดินทางข้ามจังหวัดแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนราธิวาสนะคะ ซึ่งหลังจากผู้กักตัวได้ทำการกักตัวเสร็จเรียบร้อย กลับทำลายข้าวของภายในศูนย์กักตัวจนเสียหาย บางรายก็มีการขโมยของไปด้วย โดยผู้ใช้ Facebook ดังกล่าว ได้ระบุข้อความนะคะว่า เกิดอะไรขึ้นกับสามัญสำนึกของคน นี่คือภาพบรรยากาศจริงณสถานที่กักตัวแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนราธิวาส หลังจากผู้ถูกกักตัวครบกำหนดออกจากที่กักตัว ได้สอบถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ยืนยันว่าเป็นสภาพจริงๆ ที่ไม่ได้เกิดจากสัตว์สี่ขามาคุ้ยเขี่ยแต่อย่างใด วันก่อนมีเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามีการเอาของส่วนรวมจากโรงพยาบาลสนามกลับบ้าน มาวันนี้เห็นภาพอย่างที่เห็น นอกจากไม่ขอบคุณแล้ว ทำไม ทำไม ทำไมต้องทำแบบนี้ อย่างไรก็ตามนะคะ ภายหลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเป็นสาธารณะ ต่างก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ